สวัสดีครับ บ่าวยุทธพาจ้วด Channel นะครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่สวน วนเกษตร นะครับปู่ย่าตายายขึ้นถิ่นนะครับ ผมมาเบิง การเฮ็ดวนเกษตร สวนลำไยนะครับ แล้วก็มี การปลูกไม้ป่าแล้วก็ไม้ผลแซม เป็นลำไยของสวนอาจารย์โอเล่ครับ พิกัดอยู่ที่ อำเภอวังสมบูรณ์ จังหวัดสระแก้วครับ ปลูกเป็นแถวเป็นแถวเลยนี่ ระยะห่าง ประมาณ6 เมตรครับ ระยะห่าง ของแต่ละต้น ตอนนี้นี่ ลำไยเก็บไปแล้วบางส่วนครับ ยังเหลืออีกบางส่วน พี่น้องสายเขียวกำลัง เริ่มต้นลงมือแล้วครับนี่ตอนเช้า เริ่มเก็บแล้ว มีแต่ลูกใหญ่ๆครับ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ให้เห็น นี่ โอ้โห เยี่ยมเลย โอ้ เป็นความ คาดหวัง อันยิ่งใหญ่ ของพี่น้องชาวสวนเฮา นะฮะ ของพี่น้องสวนเกษตรเฮาเมืองอันนี้น้องตายเห็นหยัง
เก็บลำไยตัวไอ้
เก็บลำไย
แมน
โอ้ ปลาพี่น้องพุ่นน่ะอยู่ทั้ง ปลายต้นลำไยพุ่นน่ะ อันนี้น้องตายครับ ของสวนลวินนิพา
สวัสดีค่ะ
จาก ภูเวียงครับ นี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเนี่ย <laughs> หงายเด้อ เมื่อคืนนี่ก็มวนครับ แล้วก็นอนนี่นี่กำลังเก็บลำไย นี่ครับมีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้องใหญ่ก็เหรียญ10เลยพุ่นน่ะ หลายครับ ตอนนี้ เป็นยังไงเก็บง่ายปะ
โอ้ยสิได้ต้นเดียวนี่ละไอ้
ฮะ <laughs> นะครับ
บัดแรกคือมันคือเพิ่นว่าละ
ได้ยักได้จักกระสอบแล้ว
เอากระบอกหอดไปนะ
ก็บ่ฮอดเอากำลังใจซอยโอ้พี่น้องหลายครับพุ่นน่ะลำไยหลาย นะครับหลายนะ ส่วนตรงนี้นะครับนี่ ว่านักเกษตรเราเฮ็ดแบบสบายๆนะครับ บ่มีการใส่เคมีบ่มีการฉีดยาฆ่าหญ้าพี่น้องนี่ปล่อยให้มันเกิดขึ้นจังซี่เลยสำหรับหญ้ามันเกิดกลายเป็นปุ๋ยในขณะเดียวกันพี่โอเล่แล้วก็ ปลูกไม้ป่าแซมตรงกลางนะครับ ที่มองเห็นอยู่นี้มี มะฮอกกานีกับกฐินเทพากฐินนรงค์ นะครับหลายเป็นแถวเลยที่เราปักไม้ไว้นะครับเบิ่งลำไยพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งต่อครับ อ่อนซ้อนดีนี่แม่ลำไย ทั้งพี่น้องยังนี่เหลือหลายนะครับยังเหลือหลาย นี่ เมื่อคืนนี่ได้มีโอกาสได้สัมผัสกับพี่โอเล่นะครับ ในการในสวนลำไย มันก็มีในเรื่องของความเสี่ยงนํนะครับ หลายๆอย่างแล้วก็มีความภาคภูมิใจนํ ปีใดที่เป็นราคาก็โอ้ รายได้ก็หลักหลายแสนนะพี่น้อง นะครับแต่ว่าขันมือไหนเจอความเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ น้ำบ่พอนะครับฝนฟ้าอากาศภูมิอากาศต่างๆนะครับรวมถึงในเรื่องของการตลาดน้ำ ก็สิเป็น ปัญหาของชาวสวนกันหลายๆครับหลายๆหลายๆสวนหลายๆผลิตภัณฑ์หรือว่าหลายๆ สิ่งที่เขาจะเจอนะเขาบ่สามารถควบคุมได้นะครับนี่เบิ้งลำไยพี่น้อง โอ้ สิซิมให้เบิ้งเลยนี่นี่นี่ นี่ครับลูกใหญ่ๆเลย นะครับโอ้อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนเบิ้งพี่น้องอยู่ต่ำๆนี่ไหมเก็บเอาก็ได้ นี่ไหม งามหลาย เนี่ย นะครับเอา พี่น้องชาวสวนครับ เห็นยัง อันนี้เพิ่นจ้างแรงงานในเขมรมาผู้หนึ่งครับนี่ ใส่หมวกอยู่นี่
มาเถอะชอบไหม ฮะเรารายงานแม่อยู่
นี่อันนี้แรงงานเขมรฮัลโหล
บาท
บาจุงกะบอง
คุณบาท คุณกะบอง
ชูกระบองมาใส่
กมันโมปรีขแม่โมปรีกัมพูเชีย
คุณกะ
โอ
บาท้
เต้
บาท
อันนี้ตั้งดาวพี่น้อง เพิ่นจ้างมาเก็บลำไย เอาผู้ใดฟังออกกับฟังเด้อ
พูดไทยก็ได้นิดนึง
เต้ เจ้ามาเด้อเจ้าจะมาแต่ไส
พูดไทยมาคอยได้
อัน ผมมาแต่อัน เรียบสุรินทร์เนี่ยครับ
โอ้บอกไทยได้ติ
แม่นี่นะ
บอกไทยได้พร้อม โอ้คือดีแท้
ได้นิดน้อยครับได้นิดน้อย
นี่น้อยเนาะ
ครับ
ได้ไม่ค่อยเยอะ
โอ้ดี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 เอาเป็นในทางพุ่นน่ะทางบ้านเจ้าเป็นยังไง
บ้านผมไม่มีแบบนี้เลย
โอ้
เฮ้ยคือฝรั่งเนาะบ้านในทางพุ่น
บ้านผมมีส่วนมากมีแต่ มะม่วง
นี่
แก้วขมิ้น
โอ้ข้างเทิงเนี่ยหลายข้างเทิงหลาย ซื้อว่าจังไหนซื้อว่าจังไหน ซื้อว่าจังไหนเจ้าไหม
ขมาดชมหรุน
ฮะ
ขมาดชมหรุน
ชรุนชรุน นี่
รุ่นบาท
รุ่นบาสอ๋อโอ้ รุ่นบักรุ่นนี่บ่
บาท
โอ้ พี่น้อง อันนี้อาจารย์รุ่นเด้อนี่เด้อ แห่งสวนละวินที่พาครับ พี่น้องสายเขียวเฮานี่ล่ะ นะพุ่นน่ะเอาโชว์พี่น้องมึงดู ป้าดนี่นี่นี่พี่น้องมีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยเอากระสอบขึ้นไปเก็บแบบนี้เลยนะครับนี่ อาจารย์รุ่นเพิ่นมีเทคนิคและวิธีการเอ้าข้างๆกันนี่เป็นหยังน่ะ ผู้ใดเนี่ยผู้ใด ผู้ใด
ครับ
ผู้ใดเดี๋ยวพาพี่น้องพี่น้องเดี๋ยวไปพาให้เบิ้ง
อยู่กับเชื่องครับผม
เอ้า สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับอายุธบาสอายุธบาจวดชแนลตัวนี้
อาจารย์เด่น มาจากรอบแล้วนี่
ป้าโถเห็นตัวจริงคือรอกว่าน้ำตู้เย็นโอ้
นั่น เอา
รอกว่าน้ำโทรทัศน์ครับ
น่าเห็นนี่สิแหละเดี๋ยวชมกันนี่สิขันสั้นเดี๋ยวผมให้ลำไยเด้อเก็บเอาเลยเด้อ
ครับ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 เดี๋ยวสิเก็บเอา
โอ้อันนี้อาจารย์เด่นครับแห่งสวนดอกปลาปากกาเปลือยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรอบที่3แล้ว โอ้จานเด่นขึ้นนี่ใหญ่ท่านี่แม่
พี่น้อง
คุณน่ะ
ครับ
ปาดโอ้อ่อนซ่อนอ่อนซ่อนพี่น้องเอ้ย ลำไยปลอดสารพิษครับลำไยปลอดสารบ่ใส่เคมีเนี่ยคือให้มันหล่น
มันลนครับมันไอ
พืช
เอาน้ำมาหมด
เอามาชิมจังหน่อยด้วยให้พี่น้องได้เบิ่งด้วย
นี่ครับ
จานเด่นไอ้ ชิมให้พี่น้องดู
ครับจวดเลยแล้วผม
เอาพาพี่น้องจวดมึงดูจวดมันเป็นไหน
บ่าวยุทธชแนลจวด
นี่
นี่ครับ
พี่น้องเบิ่ง
อันนี้คือว่ากินทั้งต้นเลย
กินทั้งต้นเลยให้เห็นเลยนี่คือของแท้
กินทั้งต้น คิดพอสมัยเป็นเด็กน้อย
ครับ
ไปขึ้นยังก็มาขึ้นกินทั้งต้น
เออ
เนี่ยครับ
นี่ เป็นยังไง อ่อนซ่อนเนาะ
มันได้อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนได้อ่อนซ้อน
โอ้เนื้อหลายเม็ดน้อยเนาะ
อ่อนซ้อนหลายอายุ
โอ้อ่อนซ่อนครับอ่อนซ่อน นี่อาจารย์เด่นสั่งความอ่อนซ่อนให้พี่น้องได้เห็นนะครับ
เม็ดกับบ่ละเม็ดกับบ่ใหญ่
เม็ดกับบ่ใหญ่แม่นบ่
ครับเนื้อหลาย
โอ้ต้นนี้นี่นะอาจารย์เด่นต้นนี้นี่ประมาณจากโลนี่ฮะ
ต้นนี้ประมาณ2 นาทีได้200นะผมว่า
200 โลดิ
200พอละผมเก็บมานี่
200 บาทถึง200 โล
200 บาทครับ
200 บาท <laughs> มันแมนบ่
ถามลงรุ่นเขาชำนาญครับ
ลงรุ่น
เรื่องกิโล
ครับ
ต้นนี้สิได้ประมาณจักบาทนี่
ตัวนี้300โลครับ
300 โล
อาตีไป300โล
คุณน่ะ
เพราะว่าข้างล่างเมื่อพี่น้องนี่อาจารย์เด่นเล่าใส่ได้อีกแล้ว2 กระสอบข้างบนอีกกระสอบหนึ่งข้างเทิงน้ำอาจารย์รุ่นอีก1 กระสอบครับ
ข้างล่างอีก
ข้างล่างอีกว่าท่านได้เก็บได้พี่น้องเพราะว่ามันหลายเนื่องจากว่า
คุณน่ะ
ไอ้มันอยู่ของเทิงมันต้องมีวิธีการเก็บแต่ว่านี่เขาเก็บแบบพี่น้องสายเขียวไหมเอ้า ผู้ใดนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาจากคาเมนค่ะ
ป้าครูก้อย
ไหน
เนี่ยดัน
พ่วงนี่แหม่พูดแหม่
หวานมากเลยค่ะพี่ยุทธ
ฝานว่างเลยใช่ไหม
เดี๋ยวจะชิมให้ดู
เออคุณปล่อยว่าตัวนั้นหวาน
หวานหวานหวาน
มึงดูเป็นไง เนี่ยเขากัดยางบอเรากัดเปลือกอย่างไม่ลังเลไม่ลังเลเลยเพราะว่ามัน
ไม่กลัวเลย นี่นะคะ
ผิวกับสวยกับงาม
อุ้ย
เอ้า
อุ้ย
เอ้า
ตายแล้วครับอายุ โทรวินนิพา
บ่แม่บ่ใส่ stand-in ครับบ่ต้องใส่ stand-in ลงเอง
โอ้ เมื่อชีพครับลง ดับชีวิตเจ้าของลง ดับชีวิต เขาแก่ลง โอ
โอ้
ย้
ยจังไหนพ่อช่อง ฮะพ่อช่องพระจวดมาจังไหนคือยังเอาคักแท้
ยังห่าวครับแค่
คือยังหาวคักแท้ ลงถึงคนถึงถุงลำไยพี่น้อง
โอ้ยบันไดบ่แม่นต่ำๆได้บันไดเพิ่นนั่นน่ะ
ได้ไหม มันเป็นไร ลำไยมันตีนะ
บ่บันไดละครับ
โอ้ลำไยมันตี บันไดมันตี
เอา
เอายกบันไดให้พี่ลุงหน่อย
คุณอ่ะ
โอ้เป็นลำดูนี่ดูบันไดเป็นไงบ้างอาจารย์เด่นบันไดเป็นไงบ้าง
คุณอ่ะ
โอ้ยสั่นตัว
สูงกว่าผมอ่ะคุณอ่ะ
บอลำบันไดเป็นไงเนี่ยเป็นไงเนี่ย
บันไดบ่
งอบ่
เอ้าบ่ถามคนนะบ่อ้าย
เฮ้ย
บ่ถามคนนะบ่ครับ
บ่เป็นหยัง
บันไดยังสภาพดีขึ้น
ยังสภาพดีคือเก่าเนาะ
ครับบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบันไดบ่ได้เสีย
เออดีนะนี่บ่เป็นหยัง
แต่บันไดเสียมันสิบ่มีบันไดขึ้น
นะ โอ้ นี่อาจารย์รุ่นนะครับเพิ่น โชว์ ศักยภาพ
แม่เพิ่น
ให้พี่น้องในเบิ้ง
บ่ได้
บ่ เพิ่นแกล้งครับพี่น้องเพิ่นแกล้ง
ครับ
นะเพิ่นแกล้งให้เบิ้งว่า
เพิ่น ให้พี่น้อง
ให้พี่น้องได้เห็น การเก็บลำไยบางครั้ง
ช่องอายุ Channel ให้พี่น้องช่องอายุ Channel ได้มีความ
ประทับใจ
เพลิดเพลินนำการเบิ่ง
แมน
ประทับใจสนุกสนาน
อาจารย์เน้นนี่ สิโซ่อีกที
บ่ครับบ่ครับผม
บ่โซ่เนาะ
โซ่บโซ่จับให้แล้ว
บ่เก่งคือเพิ่น
<laughs> คู่กล้วยยันอาจารย์เด่นลงพี่น้องไว้จับให้แล้วว่าซั่นว่า
สิบ่มีคนขับรถพาเขากลับบ้าน
ป้าดอาจารย์เด่น มันมีความสุขในการเก็บมากๆเลยเนาะมึงจะหักเอาหักเอาแม่
เด็ดเอาเด็ดเอาเลยแหละไอ้เอ้ย
พุ่นแม่ หักเอาหักเอาแม่
เฮา บ้านเฮาบ่มีเฮาก็ยังได้มาเก็บอยู่นี่
แมน นี่แหละครับเป็นความรัก
ครับอีหลี
นี่ค่ะ
ความผูกพันของพี่น้องมิตรสหายสายเขียว
พี่ รุน ดีนะบันไดไม่เป็นไรพี่รุน
คอยบ่ห่วงเจ้าดอกอาจารย์รุ่น คอยห่วงบันได
โอ้ยก็ตกใจเจ้าหน้าความเลยได้พี่รุนมึงนึงน่ะ
เนาะโอ้ยจังไดไปคักปานนั้น เนี่ยอาจารย์เด่นเก็บด้วยความเพลิดเพลินครับ บางคนอยากได้บรรยากาศแบบนี้อาจารย์เด่นเป็นยังไงบอกความรู้สึกดูความรู้สึก
ครับ โอ้ย บรรยากาศบ่ครับ
ในการเก็บลำไย
ก็คือว่าอันเฮามักอยู่แล้วอันอีเก็บอีหยังที่ว่ามาเก็บในต้นแล้วก็กินในต้น
ครับ
อันนี้เป็นความมักตั้งแต่น้อยสมัยน้อยสิไปขึ้นบักหยังก็เขาเอิ้นบักย่าง
ครับ
ที่มันเป็นเครือนั่นน่ะ ขึ้นไปมันก็สิไต่ไปน้ำปลา
พี่รุนต้นนั้นหวาน
ขึ้นต้นเดียวมันสิไปได้ทั่วป่าเลยเด้บักย่างเฮาก็ขึ้นไปแม่
บักยังก่อบักยังก่อ
มันทิ่มมันจะทิ่ม
บักย่างบักย่าง
บักย่างบักย่าง
ก็แล้วแต่แล้วมันสิกลวย
บักย่าง เฮาขึ้นไปเฮาก็ไปกินทั้งต้นเลย
อืม
ไอ้เจ้าของมันรอด
ครับ
กินทั้งต้น
ก่อนนะมันบ่รอดแล้วมันลงมา
แต่ที่นี่ก็เลยว่าอัน ปกตินี่เฮา
ลักษณะความรู้สึกคล้ายๆกันเลย
แบบไรครับ
ความรู้สึกในการเก็บนี่คล้ายๆกันเลยเนาะ
แมนเพราะว่าเฮาอัน เฮาสิกินอันเนี้ยอ
กินเลยมันนี่มันมากินเลยมันนี่
ยู่สุรินทร์ก็
กินเลยกัดเลย
ไป
มีครับ
หนูกัดกินเลย
แต่ว่าเฮาสิกินจังไดเฮาสิได้กินเพิ่งจากต้นสดมันนี่น่ะ
นี่
เฮาก็ต้องมากินทั้งต้นมัน
แหละพี่น้องเบิ้ง
ฉ่ำแห้งโอ้ยแม่
มันนะ หนูกัดเอาเลยวะ
บามเลยนี่ครับนี่เพิ่งพี่น้องมึงความรู้สึกของอาจารย์เด่นกินไปแบบฟินๆไปเลยทั้งเก็บพร้อมทั้งกินพร้อม
ลูกมีมือแกะ จ้า
นะ เมืองอ่อนซ้อนเมืองพวกนั้นเมืองพวกนั้นดึงมาเลยดึงมาโอ้พี่น้องเมืองพวกนี้ดูพูดนะ
แต่มันก็ยังมี
โอ้ลำไยเกรดเอนี่ครับ
บ่าวยุทธจวด Channel
จวดชาแนลพี่น้องเมืองพาพี่น้องจวดได้นี่เมือง เอาหักเอา โอ้ คักแน่คักแน่ครับ
จวดขึ้นอีหลีอ้ายจวดของแท้
โอ้สายจวดอีหลีอาจารย์เด่นนะครับอาจารย์เด่นผ้าจวดอีหลี
สายจวด
เอาโอเคเป็นกำลังใจครับ พุ่นน่ะ เฮ้ยพี่น้องไงครับ
พูด อ่ะเนียง
เอา
ยาวมา
อาจารย์รุ่นไปไหนล่ะ
ยาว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 
บ่กินแล้ว
บ่ขึ้นแล้วครับพี่น้องอาจารย์รุ่นเอาต้นตำแล้ว เอาต้นตำแล้วบ่ขึ้นแล้วครับ แสดงว่าพ่อแล้ว บ่แม่นลำไยพ่อเลยพี่น้องพ่อกับบันไดแล้ว <laughs> โอเคครับพี่น้องยังเหลืออีกหลายครับเนี่ยอีกที่มองเห็นนี่ยังเหลืออีกหลายเลยเพราะว่าในสวนของอาจารย์โอเล่นี่นวัตเกษตรปู่ย่าตายายนี่400ต้นครับ
หนูต้องเข้าไปแชร์
นะ
ในไลฟ์สดตัวนี้
ขันหมูเฮานะขันหมูเฮาเก็บผมว่าเก็บบ่หมดดอกอ้าย
บ่ได้ เราลง YouTube
ครับ
หมดสวนนี่จังไดก็บ่หมด
บ่เบิดเนาะ
เก็บเป็นอาทิตย์ก็บ่หมด
ครับ โอ้โอเคครับผมเราภาพบรรยากาศในการเก็บลำไยของพี่น้องมิตรสหายสายเขียวมาฝากพี่ตอนน้องครับผมยังไงก็ฝากในเด้อพี่น้องเด้อสำหรับช่อง บ่าวยุทธพาจวด Channel นะครับจังไดเสียวภาพบรรยากาศของพี่น้องมิตรสหายสายเขียวมา ให้พี่น้องได้รับชมถึงความสนุกสนานแล้วก็มีภาพจริงๆบ่ได้ตัดต่อนะครับตกบันไดก็ตกจริงๆนะฮะกินก็กินจริงๆนะฮะเจ็บจริงเฮ็ดจริงนะครับ <laughs> ฝากติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ครับสั้นๆครับสวัสดีครับ